ชุด Ultimate Set ที่จะเข้ามานะวันที่ 26 นี้นะครับ เป็นธีมไอดอลอีกแล้วใช่ครับ ชมพูม่วงธีมไอดอลอีกแล้ว รู้ครับว่าแบบมันมาบ่อย แต่ก็แบบ เอาใจสาวๆกันบ้างเลยนะครับ อ่าฮะอ่าฮะ แต่เท่ดีนะ มาเป็นแบบ angelic มากๆนะฮะในรอบนี้ ตัว SCAR-L ของเขานะครับ นะเลเวล3เลเวล4เลเวล5เลเวล6สวยอยู่นะทำเป็นเล่น เลเวล7เอาเรื่อง เอาเรื่อง และตัวรถ Mech Hero Dacia ก็สวยมากๆเหมือนกันนะฮะ คือเปลี่ยนตัว skin ไปเลยอ่ะเนี่ยแล้วเป็นรถแดงด้วย โอ้โห รู้เรื่อง รู้เรื่อง แน่นอนครับเป็นชุดทองนะครับ ที่มาพร้อมกับกระเป๋า แมงกะพรุน น่ารักดี น่ารักดี ท่าเต้นนะครับ และตัวรถที่เมื่อกี้ spoil ไปแล้วเนาะคะแนนไก่ระเบิด เจ้าหมึกน้อย น่ารักมาก Molotov เจ้าหอย โอเค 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 เครื่องร่อนนะครับ Sky Ride Pegasus Glider แล้วแต่เขาชอบ ส่วนตัวเฉยๆ ส่วนเอฟเฟกต์ SCAR ที่มีการหลุดออกมา kill feed และกล่องแน่ๆ พร้อมกับเอฟเฟกต์อะไรสักอย่าง exclusive มากๆ และเซตถัดไปหลังจากเจ้าตัวลูมิน่านะครับ เซตโจรสลัด ระดับทองโอ้โหเท่นะทำเป็นเล่นเท่นะ อันนี้ทำให้นึกถึงอะไรนะ Pirates of the Caribbean เลยนะครับ คือแบบใช่เลย ไม่ได้ดูนานมาก เอาเรื่องเอฟเฟกต์แต่ละอย่าง Pirates of the Caribbean ชัดๆ ใช่เลยอะธีมแบบธีมนั้นเลยอะแบบ cool ๆเลยอะแต่มันก็แบบมันก็เท่ดีนะปืนแต่แบบไม่ใช่แบบแนวผมอะดิ แต่ถามว่าเท่ไหมเท่แหละ ชุดอะเท่อ๋อ นี่ขนาดแบบยังไม่หมดชุดทองอันปัจจุบันเลยเนี่ย มีแต่ของใหม่ๆที่น่าสนใจทั้งนั้นน่ะหมดเนื้อหมดตัวกันพอดีPUBG ปล้นกันเถิดจะทำอย่างเงี้ย Level 6 Mystic Kraken ก็เท่ดีแหละ ถ้าเกิดใครชอบแบบสไตล์แบบ Mythical Creature หรือพวกสัตว์ประหลาดทั้งหลายแหล่นะฮะ เพราะปืนนี้มันเป็นแบบ level 8 ด้วยแหละ มันครบอะมันครบเครื่องทุกอย่างจริงๆอะและสำหรับชุดทองในรอบนี้นะครับ มันก็แยกเป็น 2 ส่วนแล้วก็หมวกอย่างที่เพื่อนเห็นแล้วก็ตัวชุดของเขา ส่วนกระเป๋าก็จะเป็น Ghostly Snare ก็คล้ายๆกับตัวเป็นกล่องสมบัติผีอะเหมือน Mimic อะอารมณ์ประมาณนั้น พร้อมกับ emote ของเขานะครับที่ยังไม่เห็น Molotov เป็นเหมือนแบบขวดไม้นะครับที่มีหนวดหมึกออกมา เท่ดีนะ เท่ดี เก๋ดี เก๋ดี ก็สไตล์ปืนนั่นแหละเนาะ เช่นเดียวกับตัวระเบิดนะครับ มีตัวอะไรอยู่ข้างใน ระเบิดไม้ ที่ห้อยกระเป๋าไม่จำเป็นเลย คะแนนไก่ background สุดเท่ พร้อมกับเครื่องร่อนที่มาในแบบอวตารคือสไตล์นี้คืออวตารจะจัดเลยอ่ะ ใช่เลยอ่ะ เท่นะ เท่ดี เท่ดี แต่ก็ไม่ใช่แนวผมเท่าไหร่ แต่ก็เท่ดี แต่ก็เท่ดี ส่วนใครสงสัยว่ามันเป็นปืนอะไร มันคือเอสนะครับ ถามว่ามันดีไหมเอส มันก็ดีนะ ถ้าเกิดใช้เป็นจริงมันก็ดีนะ มันก็ลั่นดีใส่ของแต่งได้ มันก็ไม่ได้แย่หรอก คุ้มไหมก็แล้วแต่คนชอบ เพราะเอฟเฟกต์มันก็ครบถึงเลเวล 8 นะครับ เลเวล 8 ก็คือเมื่อฆ่าใครเมื่อซ้ำใครก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษอีกอันหนึ่งนะ เอฟเฟกต์มันเท่ไหม ก็ต้องรอหลุดมาอีกทีนึงนะครับ เพราะตอนนี้ยังหลุดมาไม่ครบนั่นเอง
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี
และส่วนใครที่ถามนะครับ พี่พี่พี่กล่องพรีเมียมมาเมื่อไหร่ วันที่ 22 นี้นะครับ มาแน่นอน มาพร้อมกับชุดนี้นะ Shadow Empress ก็โอเคอ่ะ ก็โอเค แล้วแต่คนชอบ ก็ดองดองไว้ก่อนก็ได้ <laughs> ถ้าเกิดแบบยังไม่ได้อยากได้เท่าไหร่นะ โอเคดิ แต่ก็ยังไม่ใช่แนวผม <laughs> เฮ้ยร่มเท่ดีนะ ส่วนปืนที่จะมาด้วยนะครับ ปืน Star Core อันเนี้ยมี emote ดูที่เท่นะ ผมจำได้แม่นเลยเป็นปืนอันเดียวเลย ที่มี emote เท่มากๆ และ Glorious Moment ก็เท่เช่นเดียวกัน ก็เห็นเมื่อกี้แหละ เนี่ยดูดิ เนี่ยปืนหายไปแล้วก็กลับมาใหม่ คือใช้ในเกมได้นะครับ หน้าล็อบบี้ก็ได้เหมือนกัน คือมันเท่ มันเท่มาก ชอบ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  แล้วก็น่าจะมาพร้อมกับปืนแล้วก็หมวกพวกนี้นะครับ ที่ก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากมายเท่าไหร่ กล่อง supply นะครับ ก็จะมีของ 2 ชิ้นนี้เข้ามาใหม่ Cybernet Diva กล่อง supply คือกล่องฟรีนะที่มันสามารถสะสมแล้วก็เปิดได้ ได้เป็นรายวันบ้างรายบ้าง แต่ก็มีสิทธิ์ได้ของถาวรนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เช่นเดียวกับของพวกนี้ก็น่าจะเข้ามาในกล่อง supply เหมือนกันนะครับ และกล่องคลาสสิกที่จะมาอันถัดไปอีกนะครับ โอเคแหละ โอเคแหละ ก็ไม่ใช่ big fan เหมือนเดิมอ่ะ อยากได้ชุด maid มากกว่า แต่โอเค ก็โอเค โอเค ก็เท่ดี ก็เท่ดี แล้วแต่คนชอบ ก็เท่ดีแหละ เออ ดูไปดูมาก็เท่ดีแหละ ก็เออ แล้วแต่คนชอบแล้วกัน <laughs> เลเวล 3กระเป๋าข้ามไปเลเวล 3เลยละกัน และตัวปืน MK47 ปืนขยะ PDP Spin มาในช่วงวันที่ 9 เดือน 8 นะครับ มาพร้อมกับเซตพวกนี้และใช่เผื่อใครไม่รู้ อันนี้ก็ออกแบบโดยคนไทยเหมือนกัน ไม่ใช่ชุดนี้นะ อีกชุดหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดผมมีส่วนเกี่ยวข้องในการออกแบบชุดนี้อยู่เล็กน้อยด้วยนะ เล็กน้อยแบบเล็กน้อยมากๆ ก็รู้สึกภูมิใจแหละที่ได้ช่วย นี่เห็นไหมเห็นไหมชื่อคุณแพมไรเดอร์เขาเป็นคนแรกๆนี่แหละที่ประกวดชุด PDP แล้วผมก็สนับสนุน จริงๆผมก็สนับสนุนทุกคนแหละที่แบบ มาขอความช่วยเหลือผมหรือว่าอยากจะช่วยโปรโมทนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปผมก็ยินดีช่วยหมดแหละในช่วงนั้น จริงๆปัจจุบันก็ยังช่วยอยู่เลย จนถึงปัจจุบันเนี้ยเขาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งทีมงาน PUBG นะเขาได้ออกแบบชุดอะไรมากมาย และชุดเนี้ยพร้อมกับปืนเนี้ยผมก็มีส่วนในการช่วยให้ไอเดียเล็กน้อยนะย้ำว่าเล็กน้อยนะผมไม่ได้เป็นคนออกแบบอะไรมากมายนะและเซตอื่นๆอีกมากมายที่กำลังเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ Deep Sea Princess Set และ Deep Sea Admiral Set พร้อมกับ White Wave Operation Set มาแบบหลุดธีมจัดๆพร้อมกับ Arc Upgrade นะครับกระบอกนี้นั่นแหละ และวันที่ 29 นี้นะครับ Groza Upgrade มาพร้อมกับชุด Rippling Charm Set และหมวกกันน็อกของเขานะครับ ใช้ได้ โอ้โห ชุดนี้คือแบบ ผมเชื่อเลยแฟนผมอยากได้มากแน่ๆ แบบ skin Flashbang อันใหม่ นานๆที่จะเห็นนะเนี่ย skin Flash เนี่ย กระเป๋าเฉยๆกระเป๋าเฉยๆโอ้ผมว่าชุดเนี้ยต้องมีคนจัดเยอะแน่ๆ แน่ๆ เพราะทรงผมก็ใช้ได้มากๆเหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับ Groza นะ Groza กระบอกนี้นะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดในวันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละ ก็ถือว่า spoil เยอะอยู่นะ เยอะแบบเยอะมากเลย2วันติดๆ ปุยปุย